กล่องสุ่มตัวรับ สี่สิบเก้า บาทจะได้รหัสหรือไม่ไปดูกัน เอ้า ได้เฉยทุกคน ไหนเราไปดูดิว่าได้ตัวอะไร โอ้ ได้เป็นอีกิตเลยเหรอ DzeedShop มีไก่เพชร ไก่มิติ ไก่ตัวรับขายราคาถูก และรับกด game pass map anime vanguards ด้วย ใครสนใจลิงก์ใต้คลิป DzeedShop เท่านั้น อืมจริงๆโกโจก็เล่นได้ได้แล้วนะ โอ้ buff เงินหน่อย โอ้โห โอ้ โอ้ย ไอ้เชี่ยผมกดผิด โอ้ ไอ้เหี้ยส้นตีนหมอ เออ ปกติคนเขาจะใช้แค่ตัวเดียว เราเราห้ามใช้ใช้ตัวเดียว เราห้ามหลอกหลอกมัน เราต้องแบบ เราต้องบอกว่า เออ นี่คือทีมของของเรานะ เออ อันนี้ อันนี้ผมจะทำเป็นไอดีเล่นเล่นเล่นได้เลยเลยนะ ก่อนอื่น buff เงินก่อน buff เงินจำเป็นก่อน ผมจะหาให้ buff เงินแค่ยี่สิบพอ ดูไว้เด็กๆ สวย สวยตัวหนึ่ง ระยะ โอ้โห แดงแดงแบบนี้ พร้อมละ จังหวะนี้ ได้เวลา เตรียมเตรียม W ได้เลยนะเตรียมเตรียม จี จี ได้เลยนะครับผม ดูไว้ เด็กๆ เด็กๆ ดูไว้ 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 เฮ้ย เชียร์มึงอย่าให้กูขายได้ดิ เฮ้ยเพื่อน เชียร์ อืม เวอร์ ก็แค่นี้ครับ เนี่ย พี่บอกแล้วถ้าเป็นโกโจอ่ะ คือจบแล้ว เกลืออะไรครับผม พี่บอกแล้วของจริงครับผม สูตรเพ่อะ พี่บอกแล้วถ้าเป็นโกโจก็คือแบบคุ้ม แต่มันไม่มีไง เออ ก็คือสูตรพี่อ่ะ พี่บอกแล้ว ยังไงก็ Monarch อะไรอ่ะ น้องๆ พี่บอกแล้ว น้องๆไม่ต้องตกใจครับผม มันธรรมดาอยู่แล้ว
ไม่มานี่หน้าแตกแน่พี่
อืม ธรรมดาอยู่แล้วครับผม น้องพี่พี่แบบกดแบบ อืม ก็แบบธรรมดาครับ น้องๆไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องตกใจครับผมน่ะหนึ่ง Monarch